หากใครที่เป็นสาวกหูฟังของ KZ กรุณาดูคลิปนี้ให้ดีๆ เพราะนี่คือหูฟังไร้สายตัวใหม่จากทางค่าย KZ KZ SK10 และในคลิปนี้เราจะมารีวิวการใช้งานกันอย่างละเอียด แต่ถ้าเกิดว่าใครที่กำลังตัดสินใจซื้อหูฟังรุ่นนี้ต้องดูคลิปนี้ให้จบครับ สวัสดีเพื่อนๆชาว SD Tech ทุกคนนะครับ และตอนนี้คุณอยู่ในช่วง SD Tech Unbox ครับผม เพื่อนๆหลายคนเนี่ยคงจะจำคลิปที่แล้วกันได้ใช่ไหมครับ เรื่องที่พี่ตี้ของเราเนี่ยได้ทำการรีวิวหูฟัง AirPods ในราคา 99 บาท กับราคา 5,000 บาท แต่ว่าในคลิปนั้นถ้าเราสังเกตดีๆเนี่ยมันจะมี Easter egg อยู่ตัวหนึ่งนั่นก็คือหูฟัง KZ SK10 ของเรานั่นเอง นั่นก็คือตัวนี้นะ และผมบอกก่อนเลยว่ารุ่นนี้เนี่ยผมได้ใช้เองเป็นการส่วนตัวไม่ได้รับการสปอนเซอร์ใดๆทั้งสิ้นนะ โดยราคาตัวนี้นะครับที่ผมได้ซื้อมาเนี่ยผมได้ซื้อมาในราคาอยู่ที่ 1,278 บาท หากรวมกับค่าคูปองส่วนลดทั้งหมดใน Lazada นะครับ ใน rate ราคานี้กับคุณภาพเสียงที่ได้กลับมานั้นจะมีความคุ้มค่ามากขนาดไหน และถ้าเกิดว่าใครที่กำลังตัดสินใจซื้อหูฟังตัวนี้อยู่นั้นก็ให้ดูคลิปนี้ตั้งแต่ต้นจนจบนะครับ ก่อนที่เราจะไปรีวิวกันต่อนั้นให้ทุกคนเนี่ยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารและเทคนิคดีๆจากพวกเราครับ พร้อมกันหรือยัง ถ้าพร้อมกันแล้วไปกันเลย หากใครที่ยังไม่รู้จักว่าเอ๊ะแล้วหูฟังแบรนด์ KZ ตัวนี้เป็นแบรนด์อะไรนะครับ เดี๋ยวผมจะขอกล่าวที่มาสักเล็กน้อยนะครับ KZ เนี่ยหรือชื่อเต็มๆของเขาก็คือ Knowledge Zenith แต่เดิมเนี่ยแบรนด์ของเขาเขาเคยเป็นโรงงานผลิตสายหูฟังให้กับแบรนด์ต่างๆ แต่แล้วอยู่ช่วงหนึ่งทาง KZ เนี่ยเขาก็ได้มีไอเดียมาว่าเขาต้องการที่จะผลิตแบรนด์หูฟังเป็นของตัวเอง ประกอบกับที่ว่าเขารู้ต้นทุนในการผลิตหูฟังเนี่ยที่ต้นทุนน้อยที่สุดและรวมไปถึงเสียงที่ดีที่สุดเนี่ยเขาก็ได้มีการผลิตเรื่อยๆนะครับไม่ว่าจะเป็น KZ ZST KZ ZSN ตัวนี้ไปเรื่อยๆ จนกระทั่งหูฟังไร้สายรุ่นล่าสุดอย่าง KZ SK10 ตัวนี้นี่เอง ทีนี้เรามาดูดีไซน์รูปลักษณ์ภายนอกของหูฟัง KZ SK10 ตัวนี้กันดีกว่านะครับ โดยรุ่นตัวนี้เนี่ยเขาได้วางจำหน่ายอยู่ทั้งหมดอยู่ 3 สีด้วยกันได้แก่สีขาว สีดำ และก็สีชมพู อันนี้ให้เรามาดูในส่วนของกล่องตัวนี้กันบ้างนะครับ ซึ่ง packaging ของเขาเนี่ยเรียกได้ว่าทำออกมาค่อนข้างดูดีนะ และที่สำคัญจุดที่น่าสนใจก็คือเขาจะมีบริเวณวงกลมตรงนี้ที่เป็นด้านใสเนี่ยให้เห็น product ข้างในว่านี่คือโฉมหน้าตาของ KZ นะเรามาเริ่มแกะกล่องกันเลยจะเห็นได้ว่าตัวหูฟัง KZ ตัวนี้นะครับเขาดีไซน์ออกมาเป็นเหมือนเป็นแนวทรงกลมนะครับ ถ้ามองดูผิวเผินให้ดีเนี่ยมันเหมือนกับตลับแป้งนะครับ อันนี้คือตัวของ KZ กับกระปุกแป้งศรีจันทร์จะเห็นได้ว่าขนาดของเขาเนี่ยได้กันเลย นี่คือขนาดมันเหมือนกันเลย และที่สำคัญน้ำหนักของเขาเนี่ย อันนี้ก็คือเรียกได้ว่าน้ำหนักของเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะเบามากเลยนะ เพราะน้ำหนักของเขาเนี่ยจะอยู่ที่ทั้งหมด 45 กรัม ผมจะบอกเคล็ดลับให้อย่างหนึ่งนะครับ ตรงนี้มันจะมีปุ่มใช่ไหมครับ ถ้าเกิดว่าเราแตะเป็นเวลา 5 วินาที จนกระทั่งว่าเป็นขึ้นไฟสีเหลืองนะครับ ถ้ามันกระพริบช้าๆแบบนี้นั่นก็คืออยู่ในโหมด pairing นั่นหมายความว่าอุปกรณ์ตัวนี้กำลังจะค้นหาอุปกรณ์ที่เราสามารถเชื่อมต่อบลูทูธกันได้ แต่ถ้าเกิดว่าเรากดค้างไว้เป็นเวลา 10 วินาทีเนี่ยจนกระทั่งว่าขึ้นไฟสีเหลืองเนี่ยกระพริบแบบรัวๆ อุปกรณ์ต่างๆเนี่ยที่ได้ทำการ เชื่อมต่อตัวนี้จะทำการ delete ออกไปให้หมดเลยจนกระทั่งจะขึ้นไฟสีเขียวแบบนี้อีกครั้งหนึ่งนั่นก็คือโหมดเริ่มต้นการใช้งานนะครับเรามาดูในของตัวหูฟังกันบ้างดีกว่าจะเห็นได้ว่าตัวหูฟังของเขาเนี่ยเรียกได้ว่าดีไซน์ของเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะสวยแล้วก็หรูหรากันเลยทีเดียวนะแล้วก็ที่สำคัญตัวด้ามจับของเขานี้เขาดีไซน์ออกมานี่คือจับค่อนข้างที่จะถือได้ง่ายเลยนะแต่ว่าส่วนตัวเนี่ยผมมองว่าตัวหูฟังข้างหนึ่งของเขาเนี่ยแอบใหญ่ทื่อท้าไปนิดนึง โดยหูฟัง KZ ตัวนี้นะครับเขาจะใช้เป็น Hybrid Driver นั่นหมายความว่าหูฟังหนึ่งข้างเนี่ยเขาจะใช้ driver ทั้งหมดอยู่ 2 ตัว ได้แก่ Dynamic Drive นะครับก็คือ driver ที่ขับเสียงต่ำนะครับหรือพูดง่ายๆคือเสียงเบสนั่นแหละ driver ตัวนี้เขาจะให้มาความกว้างสูงสุดอยู่ที่ 10 มิลลิเมตรเรียกได้ว่าถ้าใครที่แบบฟังเพลงแนว EDM หรือเบสหนักๆนี่คือสะใจแน่นอนครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งนั่นก็คือ Balance Armature นั่นก็คือเป็น driver ที่ทำหน้าที่ขับเสียงสูงแล้วก็เสียงกลางเนี่ยในเมื่อ2 driver ตัวนี้ทำงานประสานงานด้วยกันเนี่ยทำให้เสียงของเขาเนี่ยมีความกลมกล่อมและก็อิ่มละมุนกันทีเดียวเลยครับเราจะมาบอกสเปคของหูฟังตัวนี้กันดีกว่านะครับโดย KZ ตัวนี้จะใช้ชิปเซ็ตของ Realtek รองรับ Codec SBC และ AAC และก็ยังรองรับฟังก์ชัน Noise Reduction ด้วยครับทีนี้เรามาดูในส่วนของอุปกรณ์ที่ภายในกล่องกันบ้างดีกว่าว่าในกล่องตัวนี้เขาจะให้อะไรมาบ้างเริ่มต้นเลยนะครับจุกยางซิลิโคนตัวนี้เขาจะให้มาทั้งหมดอยู่3ไซส์ด้วยกัน Charging Case นะครับเขาจะใส่เป็นไซส์ M มาให้ส่วนไซส์ที่เหลือเนี่ยก็คือเป็นไซส์ L กับไซส์ S นะครับสายชาร์จตัวนี้เขาจะให้เป็นสายชาร์จ USB Type C นะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งกันนั่นก็คือคู่มือการใช้งานนะครับแต่ถ้าเกิดว่าใครที่ขี้เกียจอ่านคู่มือตรงนี้ก็แนะนำให้ดูคลิปของเราตั้งแต่ต้นจนจบนะครับทีนี้เรามาทดลองการใช้งานกันบ้างดีกว่านะครับว่าถ้าเกิดว่าเราใส่หูฟังตัวนี้เข้าไปเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะครับการแยกข้างนะครับเขาได้ทำการแยกซ้ายขวามาให้อยู่แล้วเราก็แค่ทำการใส่หูฟังได้เลยความรู้สึกนะครับมีความรู้สึกว่าสวมใส่กระชับหูดีอันนี้ถ้าเกิดว่าเรามาลองสะบัดกันดูนะครับ อุ้ย โอเคครับ อันนี้ก็คือเรียกได้ว่าอันนี้ไม่แนะนำให้การทำนะ <laughs> แต่ผมบอกได้เลยว่าถ้าเรื่องนี้เรื่องของการสวมใส่นี่คือกระชับหูจริง แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราสะบัดแรงๆตรงนี้คืออาจจะไม่แนะนำสักเท่าไหร่ เพราะว่าคือพอเราสะบัดไปปุ๊บ มันจะมีโอกาสที่ทำให้หูฟังของเราเนี่ยหลุดได้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยใส่นี่คือควรจะระมัดระวังนิดนึง ทีนี้การควบคุมการ control นะครับ ถ้าเกิดว่าเราแตะหนึ่งครั้งเนี่ยด้านไหนก็ได้ด้านซ้ายหรือด้านขวาเนี่ยจะเป็นการหยุดเพลงเล่นเพลงต่อ หรือการรับสายหรือรวมไปถึงการวางสายนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราแตะ2ครั้งรัวๆเนี่ยทางด้านซ้ายจะทำการถอยเพลงกลับไปแต่ถ้าแตะทางด้านขวาเนี่ยก็คือเป็นการเปิดเพลงต่อไปนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราแตะรัวๆกัน 3 ครั้งเนี่ยก็คือเป็นเข้าสู่ในโหมดของโหมด High Performance นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราแตะค้างไว้เป็นเวลา 3 วินาทีเป็นการเรียก Siri หรือ Google Assistant นะครับ ฟังก์ชันการใช้งานก็จะคร่าวๆเป็นแบบนี้นะครับ ทีนี้เรามาทดลองการใช้งานกันบ้างดีกว่าว่า ถ้าเราใช้งานตรงนี้ปุ๊บมันจะเป็นอย่างไรนะครับ เริ่มต้นเนี่ยเอานิ้วทั้งสองนิ้วตรงนี้เนี่ยแตะค้างไว้นะครับ จนกระทั่งหูฟังมันจะพูดคำว่า power on หรือ turn on นะครับ ทีนี้เราก็ทำการเชื่อมต่อกันนะครับ โดยหูฟัง KZ SK10 ตัวนี้นะครับ จะรองรับบลูทูธ 5.2 นั่นหมายความว่าเราสามารถเชื่อมต่อกับอุปกรณ์หลาย ๆ เครื่องได้นะครับทีนี้คือเราเชื่อมต่อเสร็จแล้วหมดแล้วเราก็ทำการลุยเรื่องของการฟังเพลงได้เลยนะครับ ผมจะทดลองฟังเพลงใน Spotify กันนะครับว่าเสียงจะเป็นอย่างไร คุณภาพของเสียงนะครับ ถ้าในเรื่องของเวทีเสียงเนี่ยเรียกได้ว่าคือกว้างในระดับหนึ่งนะครับ ส่วนเสียงเบสนี่อันนี้คือไว้ใจได้เลยครับ เพราะว่าคือถ้าในเรื่องของแนวเพลง EDM เบสที่มันหนักๆ อันนี้คือคุณปล่อยผ่านได้เลยครับ เบสนี่คือขับมาแน่นมาก ส่วนในเรื่องของเสียงแหลมเสียงกลางตรงนี้ผมบอกได้เลยว่าละมุนแล้วก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่ว่าเสียงดีจริงๆนะครับ แต่ทีนี้เรามาลองเปรียบเทียบกันดีกว่าว่า ระหว่างเสียงของ KZ ตัวนี้กับเสียง Apple AirPods ความรู้สึก 2 ตัวนี้จะแตกต่างกันขนาดไหนนะครับ เดี๋ยวจะขอเชิญแขกรับเชิญกันก่อนนะครับ นั่นก็คือพี่ตี้นะครับมาเป็นแขกรับเชิญว่าการฟังเพลงของ KZ ตัวนี้กับ Apple AirPods ตัวนี้มันจะแตกต่างกันขนาดไหนนะครับเดี๋ยวมาพบกับพี่ตี้กันเลยครับ และตอนนี้นะครับพี่ตี้ได้อยู่กับเรานะครับ ขอเสียงปรบมือให้กับพี่ตี้หน่อยครับ โอ้โห มาแล้ว โอเคครับ ทีนี้พี่ตี้ผมอยากให้พี่ตี้เนี่ยลองใช้งานของหูฟัง KZ SK10 ตัวนี้กันก่อนว่าคุณภาพเสียงของเขาเนี่ยถ้าเกิดว่าพี่ตี้ฟังเพลงเนี่ยความรู้สึกจะเป็นอย่างไรนะครับ
ตัวหูฟังนี่ก็ค่อนข้างที่จะกระชับอยู่นะ เก็บเสียงโอเคเลยนะข้างนอกเนี่ยเพลงขอเลือกเพลงแป๊บนิดนึงนะ โอ้
ขนลุกด้วยอ่ะโอ้โห
เฮ้ย โอ้ ขนลุก ขนลุกจริง เฮ้ย เสียงคือแบบสุดยอดเลยอะแค่ intro เปิดมานี่ก็ขนลุกแล้วว่ะคุณผู้ชมดูดินี่ผมไม่ได้ล้อเล่นนะ
อันนี้คือเหตุการณ์จริงๆนะสดๆไม่ได้มีการเตรียมกันมาก่อนเลย
เฮ้ย
อันนี้จริงๆ
ผมแนะนำเลยเนี่ยมาถึงปุ๊บแค่เสียงเบสเนี่ยกินเด่นเลยตัวนี้แล้วก็เวทีเสียงเนี่ยบอกเลยว่าสุดยอด
ทีนี้ให้มาลองเปรียบเทียบว่าแล้วประสบการณ์ที่พี่ตี้ใช้ฟัง Apple AirPods ตัวนี้ส่วนตัวเนี่ยจะเป็นอย่างไร
เสียงมันจะออกประมาณหวานละมุน
อ่าฮะ
แล้วก็โอเคเลยก็คือแบบจะมันเหมือนเกิดมาเพื่อ Apple คือกลางทุกอย่างเลย
โอเคงั้นก็มาทดลองกันเลยครับ
เราจะมาเทียบดูว่าระหว่าง KZ กับ Apple ตัวนี้เนี่ยจะเป็นยังไง
ความรู้สึกเป็นไงบ้างครับ
ความรู้สึกแรกก็เสียงเนี่ยพวกเบสเนี่ยตัว KZ น่ะแทบจะกินขาดเลยนะพวกเวทีเสียงแล้วก็เสียงแหลมเสียงคนร้องเนี่ยถือว่าสูสีกันเลยนะแต่ว่าถ้าเกิดว่าพูดถึงราคาเนี่ย KZ ราคาเท่าไหร่นะเมื่อกี้
ราคาที่ซื้อมาก็อยู่ที่ 1,000 อยู่ที่ประมาณ 1,300 มา
เฮ้ยพันกว่าบาทเองเหรอเฮ้ยอันนี้โอเคเลยคุณผู้ชมครับนี่คือแบบผมแนะนำเลยนะถ้าใครจะซื้อหูฟังเนี่ย SK10 เนี่ยเฮ้ยตอบโจทย์เลยนะสำหรับคนที่กระเป๋าไม่หนักเนี่ยตัวนี้รับรองได้เลยว่าโคตรดี
โอเคครับและนี่คือเสียงของคนที่ใช้นะครับของพี่ตี้อันนี้ก็ขอบคุณพี่ตี้มากครับผมขอบคุณครับ โอเคครับผมก็มีแขกรับเชิญอีกคนนึงเพื่อมาเป็นอีกเสียงหนึ่งนะครับว่าระหว่างหูฟัง KZ ตัวนี้กับ Apple AirPods จะเป็นอย่างไรนะครับขอเสียงปรบมือให้กับพี่เพียวหน่อยครับโอ เคครับสวัสดีครับพี่เพียวอันนี้ที่ผมเชิญพี่มาเคยพี่ทดลองใช้งานก่อนว่าหูฟัง KZ ตัวนี้คุณภาพของเสียงตัวนี้จะเป็นอย่างไรในสำหรับมุมมองของพี่เดี๋ยวให้พี่ทดลองใช้งานก่อนนะครับเดี๋ยวให้พี่ใส่หูฟังก่อนโอเคครับโอเคพอไหมโโอเคครับ
นี่มี noise cancelling ไหม
มีครับผมไม่ได้ยินใช่ไหมครับ
ไม่ได้ยินเลยเลย พี่รู้แล้วทำไมแบบซีนแบบทำงานแล้วก็แบบไม่
ไม่ได้ยินใช่ไหมเวลาใครเรียกมานี่คือแบบจะไม่ได้ยินกันเลย
เออ ซีนพูดอยู่พี่ก็ไม่ได้ยินตอนเนี้ย
โอเคครับแล้วในเรื่องของคุณภาพเสียงส่วนตัวเนี่ยเป็นยังไงบ้างครับกับ KZ ตัวนี้
เบสแน่นเบสแน่นฟังเพลงเข้าถึงลึก
ครับทีนี้เรามาดูการฟังเพลงของ AirPods ดีกว่าว่าตัวนี้จะเป็นอย่างไรนะครับ
ถ้าพูดถึง AirPods มันก็ noise cancellation ใช้ได้นะ อันนี้ดีกว่าเพราะอันนี้มัน in-ear แต่ว่าพูดถึงความสบายอ่ะพี่ก็ยังให้ AirPods อ่ะมันใส่สบายกว่าเยอะ
โอเคครับแล้วส่วนตัวเนี่ยระหว่าง Apple ตัวนี้กับ KZ ส่วนตัวเนี่ยพี่จะเลือกไหนครับ
Apple
Apple ใช่ไหมครับ
ราคาเท่าไหร่
Apple เนี่ยราคา 5,000 อันนี้คือ 1,300
อันนี้ดีกว่าอยู่แล้วแต่เรื่องคุณภาพเสียงอะเบสอะตัวนี้ดีกว่า แต่ว่า Apple อะมันใส่สบายแล้วแบบภาพรวมอะมันดีกว่ามันรู้สึกใส่สบายมันรู้สึกแบบใส่แล้วแบบทำนู่นทำนี่ได้ แล้วก็มันดูเท่ด้วย แต่ถามว่า Apple คุณภาพคูณ 5 อันนี้ไหมก็คงไม่ แต่ถามว่าอันนี้ Apple ดีกว่าอันนี้ไหมก็ดีกว่า
ครับก็ขอบคุณพี่เพียวมากๆครับที่มาเป็น guest ในวันนี้ครับผมขอบคุณครับ โอเคครับก็ตามที่ได้เห็นไปนะครับในแขกรับเชิญทั้งสองคนที่มาทดลองใช้งาน KZ SK10 กับ Apple AirPods นะครับต่อไปมาดูในส่วนของ High Performance Mode กันบ้างดีกว่านะครับว่าโหมดตัวนี้เห็นเขาว่าเป็นโหมดที่เรียกได้ว่าค่า delay เนี่ยจะต่ำอยู่ที่ 40 millisec ตามที่เขาได้อวดอ้างสรรพคุณกันเอาไว้เรามาทดสอบกันดีกว่าว่า High Performance Mode ของเขาเนี่ยจะมีค่า delay หน่วงอยู่ที่ขนาดไหนนะครับเรามาติดตามกันต่อได้เลยในส่วนของโหมด High Performance Mode นะครับหรือโหมด Gaming นั่นเองโดยในทาง KZ เนี่ยเขาได้มีการการันตีไว้ว่าสำหรับในโหมดตรงนี้จะมีค่า latency เนี่ยจะต่ำสุดอยู่ที่ 40 millisec เท่านั้นซึ่งเรียกได้ว่าคือเป็นหูฟังที่มีค่า latency ต่ำสุดณขณะนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยเรามาทดสอบกันเลยดีกว่าว่าสำหรับในโหมด High Performance Mode ตรงนี้จะมีค่า latency หรือค่า delay ของเขาเนี่ยจะต่างกันขนาดไหนมากน้อยแค่ไหนเดี๋ยวเราจะมาทดสอบกันเลยนะครับในคลิปนี้โดยวิธีการเข้าโหมด High Performance ของเขานะครับสามารถทำได้ง่ายๆโดยการที่ว่าเราแตะหูฟังทางด้านใดด้านหนึ่งนะครับแตะรัวๆ3ครั้งเพื่อเป็นการเข้าสู่โหมด High Performance แต่ถ้าเกิดว่าเราต้องการที่จะปิดโหมดตรงนี้เราสามารถแตะรัวๆ3ครั้งอีกครั้งเพื่อเป็นการเข้าสู่โหมดปกตินั่นเองทีนี้เรามาทดสอบกันเลยดีกว่านะครับว่าโหมด High Performance ของเขาเนี่ยจะ delay ช้ามากน้อยขนาดไหนติดตามกันต่อได้เลยครับ ต่อไปนะครับในเรื่องของการใช้ไมโครโฟนของ KZ SK10 ตัวนี้กันดีกว่านะครับโดยในโหมดไมโครโฟนของ KZ ตัวนี้นะครับเห็นเขาว่ามีฟังก์ชันอย่างหนึ่งนั่นก็คือ noise reduction นั่นก็คือเป็นฟังก์ชันที่ใช้ในการตัดเสียงรบกวนจากภายนอกในขณะที่ว่าเรากำลังสนทนาโทรศัพท์นั่นเองทีนี้จะมาทดสอบไมโครโฟนกันบ้างดีกว่านะครับว่าไมค์ของตัวนี้เนี่ยจะทำได้ดีขนาดไหนและ noise ของเขาเนี่ยจะตัดได้ดีกว่ารุ่นที่แล้วหรือไม่นะครับเรามาทดลองการใช้งานกันเลยฮัลโหลสวัสดีครับนี่คือการทดสอบเสียงไมโครโฟนผ่าน KZ SK10 คุณภาพเสียงที่ได้ก็ตามที่ทุกท่านได้ยินเลยนะครับ อันนี้คือเราอัดผ่านไปแล้วนะ ทีนี้เรามาดูผลลัพธ์ที่ได้ของ KZ ตัวนี้กันดีกว่าว่าไมค์ของเขาเนี่ยจะดีขนาดไหน
ฮัลโหลสวัสดีครับ นี่คือการทดสอบเสียงไมโครโฟนผ่าน KZ SK10 คุณภาพเสียงที่ได้ก็ตามที่ทุกท่านได้ยินเลยนะครับ
ความรู้สึกส่วนตัวนะครับมีความรู้สึกว่าเสียงของเขาเนี่ยทำได้ดีขึ้นมากกว่าตัวที่แล้ว แต่ว่ายังคงได้ยินเสียง noise เสียงแทรกเข้ามายังรบกวนอยู่ แต่ถามว่าดีขนาดนั้นไหมผมบอกเลยว่ามันดีแต่ไม่ได้ดีอะไรเบอร์นั้นอ่ะนึกออกไหมก็คือยังได้ยินเสียง noise อยู่นะครับอันนี้คือจะเป็นข้อพิจารณาแล้วก็ขึ้นอยู่กับมุมมองของผู้ใช้งานแต่ละคนเลยนะครับในส่วนของแบตเตอรี่นะครับสำหรับในเจ้าหูฟัง KZ SK10 ตัวนี้นะครับมาพร้อมกับแบตเตอรี่อยู่ที่ 400 มิลลิแอมป์เมื่อไหร่ก็ตามแต่เนี่ยถ้าเราเปิดฝาของมันปุ๊บไฟมันก็จะขึ้นมาให้นะครับซึ่งไฟตรงนี้มันจะบอกสถานะแบตเตอรี่ในเคสตัวนี้นะครับว่าในเคสตรงนี้เหลือแบตอยู่เท่าไหร่โดยวิธีการสังเกตเนี่ยจะสังเกตได้จากไฟ LED นะครับถ้ามันขึ้นสีเขียวนั่นหมายความว่าสถานะแบตเตอรี่ของคุณเนี่ยจะอยู่ราวๆอยู่ที่ 100% ถึง 70% แต่ถ้าเกิดว่ามันขึ้นไฟสีเหลืองนั่นหมายความว่าแบตเตอรี่ของคุณก็จะอยู่ที่ 70% ถึง 30% แต่ถ้าเกิดว่าเมื่อไหร่ก็ตามแต่มันขึ้นไฟสีแดงนั่นหมายความว่าคือแบตเตอรี่ของคุณใกล้จะหมดนั่นเองทีนี้สำหรับในตัวของหูฟัง KZ นะครับโดยหูฟังแต่ละข้างเนี่ยจะมีความจุแบตเตอรี่นะครับอยู่ที่ข้างละ 24 มิลลิแอมป์ส่วนการฟังเพลงในแต่ละครั้งเนี่ยสามารถฟังเพลงได้ยาวๆอยู่ที่ 6 ชั่วโมงครึ่งรองรับการชาร์จนะครับสูงสุดอยู่ที่ 4 ครั้งเรียกได้ว่าถ้าเกิดว่าเราใช้งานของ KZ ตัวนี้เนี่ยยาวๆเนี่ยทั้งหมดเลยนะสูงสุดอยู่ที่ 26 ชั่วโมงเรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งตัวที่สามารถฟังเพลงได้ยาวๆไปเลยแต่สำหรับส่วนตัวเนี่ยได้ทำการใช้งานตัวนี้มาบ้างแล้วนะความรู้สึกก็คือถ้าเกิดว่าเราใช้งานหูฟัง KZ ตัวนี้ต่อการใช้งาน 1 วันเนี่ยเรียกได้ว่าคือเหลือๆเลยครับทีนี้เรามาดูในส่วนของข้อดีข้อเสียกันบ้างนะครับสำหรับหูฟัง KZ SK10 รุ่นตัวนี้กันเริ่มจากข้อดีกันก่อนเลย 1. ดีไซน์ของเขาเนี่ยสวยงามมากโฉบเฉี่ยวเรียกได้เลยว่าคือสามารถ dump ราคาขายต่อให้เพื่อนได้เลย 2. เสียงของเขาเนี่ยผมบอกเลยว่าคุณสามารถปล่อยผ่านได้เลย ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ dynamic ของเสียง เวทีเสียง ความคมชัดเบสตรงนี้คือผมบอกเลยว่าสามารถปล่อยผ่านได้เลย และยังสามารถเทียบท้าชนกับหูฟัง AirPods ได้ในราคาที่งบจำกัด 3 ก็คือน้ำหนักของเขาเนี่ยเบาโหวมาก เรียกได้เลยว่าถ้ามองดูผิวเผินนี่คือนึกว่าเป็นตลับแป้งอันนึงได้เลยอ่ะส่วนข้อพิจารณาสำหรับตัวนี้นะครับนั่นก็คือ1ในเรื่องของ rate ราคาตัวนี้มันควรที่จะใช้ชิปเซ็ตของ Qualcomm ได้และเพื่อที่จะรองรับ codec aptX 2. เซนเซอร์ตัวนี้มันค่อนข้างที่จะลั่นง่าย ถ้าเกิดว่าใครที่เคยใช้หูฟังไร้สายมาก่อนเนี่ยเราจะชินในเรื่องของการจับหูฟังทั้งอันเพื่อมาใส่ไว้ในเคส แต่ว่ามันจะลั่นง่ายมาก เพราะฉะนั้นเราอาจจะมีการปรับเปลี่ยนตำแหน่งการจับนิดนึงเพื่อให้เราคุ้นเคยในการใช้งานกับมันนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนั่นก็คือในเรื่องของการ delay ของเสียง โดยเฉพาะในโหมดปกติที่เราใช้งานทั่วไปเลย มันจะมีบางช่วงที่ว่าแบบเสียงเพลงมันจะ delay แล้วก็กลายเป็นว่ามันได้ยินเสียงหูฟังแค่ข้างเดียวเพียงแค่ชั่วครู่หนึ่งนะ แล้วก็มันจะกลับมาให้ได้ยินสองข้างเหมือนเดิม นี่และนี่แหละครับคือข้อพิจารณาของหูฟัง KZ SK10 นะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้คงจะช่วยเพื่อนๆได้ไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับใครที่กำลังตัดสินใจซื้อหูฟังตัวนี้ก็เก็บไว้เป็นพิจารณาอย่างหนึ่งแล้วกันนะครับหากเพื่อนๆคนไหนที่ชอบคลิปวิดีโอดีๆแบบนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวสารและคลิปรีวิวดีๆแบบนี้จากพวกเรานะครับ หากข้อมูลของเรามีข้อผิดพลาดประการใดเราก็ขออภัยไว้ด้วยในณที่นี้นะครับ และในครั้งต่อไปเราจะรีวิวของอะไรกันอีกนั้นก็ติดตามกันต่อได้เลยใน SD Tech เพราะเทคโนโลยีไม่มีที่สิ้นสุด เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ